ขั้นตอนการเติมเงินหรือ PA เข้าสู่ Wallet ในแอปพลิเคชัน PAYALL ขั้นแรกหลังจากล็อกอินใส่ Username และ Password เรียบร้อยแล้ว จากหน้าเมนูหลักเลือกไปที่ปุ่มเติมเงิน เลือกเมนูเติม PA การเติม PA มี 3 รูปแบบคือ 1. นำบัตรประจำตัวสมาชิก PAYALL ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสกว่า 8,000 จุดทั่วประเทศ และทำการเติมเงินผ่านการให้บริการที่เคาน์เตอร์ได้ทันที 2. การเติมเงินผ่านตู้ ATM หรือ Mobile Banking หลังจากเราดำเนินการเติมเงินเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปใบเสร็จ หรือแนบรูปภาพใบเสร็จของธนาคาร ส่งให้ระบบทำการตรวจสอบ ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที เงินของคุณก็จะเข้ามาใน Wallet เป็น PA ของคุณทันที 3. การเติมเงินผ่านบัตรเครดิต มีทั้งระบบ Visa และ Mastercard ซึ่งเราสามารถทำการตัดยอดเติม PA ได้ตามปกติ เพียงแค่กรอกรายละเอียดของบัตรเครดิต เท่านี้เราก็จะมี PA มาใช้ใน Wallet ได้ทันที หลังจากดำเนินการเติมเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้ามาเช็คสถานะ PA ของเรา ได้ที่เมนูสถานะ PA เพื่อดูยอดเงินใน Wallet เท่านี้ชีวิตของเราก็จะสะดวกและง่ายขึ้น ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PAYALL